แม่หมูคิดถึงลูกชายโพสต์รูปนายณภัทรตอนเด็กรัวๆคอมเมนต์สนั่นหวั่นเกิดดราม่า เชียร์ให้เป็นสัญญาณดีหลังในไอจีของนักแสดงรุ่นใหญ่ หมูพิมพ์ผกาโพสต์ภาพถ่ายคู่กับลูกชายนายณภัทร ในสมัยเด็กๆมาเผยให้ได้เห็นกันอีกครั้งแบบรัวๆแม้จะไม่ได้มีแคปชั่นใดๆแต่งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำไลก์อย่างล้นหลาม โดยต่อมาก็ได้มีหนึ่งในคอมเมนต์ที่บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี แม่หมูลงรูปรัวๆหายงอนลูกชายแล้ว งานนี้แม่หมูก็ได้เข้ามาตอบกลับสั้นๆแต่ได้ใจความทันทีว่าคิดถึงเขาค่ะ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์มากมายที่ทั้งชื่นชมและให้กำลังใจแม่หมู ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคอมเมนต์ที่หวั่นเกิดดราม่า และเตือนให้แม่หมูระวังการโพสต์ที่อาจจะไปกระทบถึงตัวลูกชาย และที่สำคัญอาจจะไปกระทบกับลูกคนอื่นด้วย เนื่องจากระยะเวลาที่แม่หมูโพสต์มันเริ่มขึ้นไล่เลี่ยกับที่ นายใบเฟิร์นควงกันไปหวานที่เขาใหญ่ ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ